สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มากินชีนัวเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นนั่นฟองดูฝรั่ง ก็คือจิ้มจุ่มฝรั่งล่ะพี่น้อง พอเข้ามาในร้านอาหารแล้วเขาเจ้าก็จัดไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์ โซนนี้ก็คือสลัดที่มีขนมปังนี่พี่น้อง เป็นสลัด สลัดบุฟเฟ่ต์ให้เฮาย่างหยิบเอาได้เลย มีจานตั้งไว้ให้เรียบร้อย เฮาอยากกินอันใดเฮาก็หยิบเอาหยิบเอาพี่น้อง บุฟเฟ่ต์เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือโซนสลัดเนาะ น้ำซอสมีหลายอย่าง ซอสสลัด คนก็ยังมาบ่ทันหลายพี่น้อง เพราะว่ามันยังหัวค่ำอยู่ แต่ว่าพวกสาวกาฬสินธุ์นั่น เพิ่นวันเกิดเพิ่นเนาะ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็เลยโทรจองไว้ สาวกาฬสินธุ์สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งโซนอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพวกอันนี้ก็คือพวกลัก พวกปลา และพวกกุ้ง อันนี้นี่สิแม่นเนื้อแกะหรือมันเนื้อหยัง สาวกาฬสินธุ์ก็เบิ่งบ่ อันนี้เนื้อไก่เด้อ เนื้อไก่ขาวๆนี่ ปูเล่นี่ อันนี้เนื้อไก่ อันแดงๆนี่ก็เนื้อกวาง อันนี้ก็นั่น เต่านี่ก็คือนกใหญ่เนาะ อันนี้คือเนื้อแขเด้อพี่น้อง ขาวๆนี่เนื้อแข อันหลายเนื้อพี่น้อง หลายอันหลายอย่าง แคนการูก็มี เนื้อไก่ เนื้อหมู แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ อันนี้ก็คือโซนผลไม้ พวกอาหาร พวกของหวาน นี่โซนผลไม้เขาเจ้าจัดไว้เป็นพวกแนวแอ้มนั่นล่ะ บ้านๆเฮาเขาเจ้าก็เอิ้นแนวแอ้มนั่นล่ะ <laughs> แนวแอ้มกับอันเฮากินพี่น้อง ลางเทื่อเฮากินเนื้อกินหยังจิ้มจุ่มซี้ เขาเจ้าสิมีแนวแอ้ม สิเป็นพวกผลไม้เนาะ อาหารก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พอสิเบิดเขาเจ้าก็เติมอยู่เรื่อยๆล่ะพี่น้อง คือกันล่ะกับเฮาไปกินอันบุฟเฟ่ต์อยู่บ้านเฮา เขาเอิ้นอิหยังก็อันที่ว่าเนื้อเป็นหม้อกระทะอันแหม หมูกระทะอิหยังก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเอิ้นชีนัวเนาะ จิ้มจุ่มฝรั่งเนาะพี่น้อง เนี่ย ครอคโคไดล์ เนื้อแข อันนี้อันแคนการูพี่น้อง นี่แคนการู แคนกูรู อันนี้สเตาฮานนี่ก็คืออันนกกระจอกเทศพี่น้อง อันนี้สเตาฮาน นกกระจอกเทศ สาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาเท่านี้แหละพี่น้อง หยิบมาซะก่อน นี่ก็หม้อจิ้มจุ่มพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมี เฮาก็เอาซอสเอาหยังมา มีถาด เพื่อนเพิ่นก็นั่งกินเนาะ ถ่ายเพิ่นนำมาหลายบ่ได้พี่น้อง เฮาก็เสียบใส่ไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็จิ้มจุ่มลงหม้อพี่น้อง มันสุก เพราะว่าเป็นหม้อนี่คือหม้อซุปพี่น้อง หม้อซุป สุกแล้วเฮาก็เอามากินกับอันนี้ ซอสที่เฮาเอามานี่